สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เมนูของเราคือยำ ยำกุ้งจ่อมนะคะ กุ้งจ่อมนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อยู่ในนี้นะคะ เราจะเอาขนาดนี้นะคะ กุ้งจ่อมเรานะ แล้วนี่ก็มีพริก พริกที่เราตำหยาบๆนะคะ พริกที่ตำ มี หัวหอมนะคะกับผักชีนะคะ อันนี้เรามาเตรียมหั่นแล้วก็มีตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้บ้านนะคะ เราจะซอย เล็กๆเลยนะคะ ซอยเล็กๆนะคะ เราก็จะมี ซอยให้แบบว่า ให้เป็นฝอยๆเลยจ้ะ เราทำไม่เยอะนะคะทำพอพอทานนะคะ นะคะ แล้วเราก็มา แบบนี้นะคะ ซอยให้มันให้เล็กกว่านี้อีก ซอยให้เล็กๆนะคะ ตะไคร้บ้านนะคะ มันจะ ปลูกอยู่บนบ้าน มันจะเล็กนะคะ ต้นจะเล็ก เพราะมันไม่ได้อยู่บน มันอยู่บนบ้านดินมันไม่เยอะ ก็เลยต้นเล็ก ก็ยังดีนะคะ เราก็ยังได้ เอามาทานอาหารเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเลยนะคะ ประจำบ้านไว้ นี่นะคะ ต้นเล็กนะคะ เขาจะอ่อนนะคะ เขาจะอ่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็มามาหั่นซอยอีกทีนึงนะคะ ให้หั่น ให้ละเอียดหน่อยนะคะ ค่ะ ซอยให้ละเอียดเลยจ้ะ พอเสร็จแล้วก็ใส่ในนี้นะคะกระมัง กระมังน้อย มาซอยหัวหอมเลยนะจ๊ะ ให้เป็นฝอยๆเหมือนกัน เป็นฝอยๆนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะตักใส่จานเอาไว้ก่อนนะคะ จานอันนี้นะคะเดี๋ยวเอาหัวนี้ออก แล้วเดี๋ยวเราจะมายำ น้ำพริกกุ้งจอมนะคะยำน้ำพริกกุ้งจอมนะคะ เดี๋ยวเราจะจัด ซอยเอาไว้เลยจ้ะ ค่ะตัดค่ะ ใส่ไว้ในนี้ก่อนนะคะ ตักใส่ไว้ในนี้ก่อนนะคะเรามาหั่นลูกหนึ่งนะคะสองหัวค่ะ หัวหอมสองหัวนะคะ ตะไคร้สามต้นเล็กนะคะ เราจะไม่ใช้พริกหั่นนะคะเราใช้พริกตำ พริกขี้หนูเม็ดแดงนะคะ แล้วเราก็ซอยให้เล็กๆหน่อยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่นะ เสร็จแล้ว เราก็ใช้มีดตักนะคะเอาใส่ในนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา มายำนะคะเออมาจับ ค่ะ เราก็หั่นนี่ค่ะ ผักชีฝรั่ง ซอยไปเล็กๆค่ะ ซอยเล็กๆนะคะ มันจะหอมนะคะหอม ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน แล้วก็ตักไว้ข้างๆค่ะ ไม่ข้างๆไม่มีอะไรเยอะหรอกค่ะ ค่ะแล้วก็เอา ตั้งบนนี้เลยได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่กุ้งจ่อมนะคะเดี๋ยวจะ ใส่กุ้งจ่อมไปค่ะ ใส่ไปให้หมดนี่นะคะ ยำน้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะเขาเรียกว่ายำน้ำพริกกุ้งจ่อม ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึง มะนาวสงสัยคงไม่ต้องใส่มันเพราะว่ากุ้งจ่อมเขาเปรี้ยว ถ้าอยากกินเปรี้ยวก็ใส่ได้อีกนิดนึงนะคะ พริกตะไคร้เราใส่ไปแล้วนะ เพราะเราหั่นอย่างละเอียดเลยตะไคร้ นี้เราก็ใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะแซ่บ ใส่พริกไปครึ่งนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะ ว่า แซ่บๆเลยจ้า ลองชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะไม่เปรี้ยวเดี๋ยวใส่มะนาว เปรี้ยวแล้วไม่ต้องใส่ เพราะตัวกุ้งจ่อมนะคะก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ใส่พริกไปอีกหน่อยนะคะให้เผ็ด อร่อยอร่อยไปเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่นี่เลยจ้า เอาให้หมดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตักใส่ เอาผักมาจัดใส่ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักผักนะคะ ผักเลยจ้าเอาใส่พริกไปให้หมดเลยค่ะมา เผ็ดๆไปนะเนี่ยแซ่บๆเลยค่ะ ยำน้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะแซ่บๆเลยจ้า ค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันมานั่นกันได้เลยค่ะ มาจับผักจ้า เราใช้ โหระพาที่บ้านเลยนะคะ เราจะเป็นผักจิ้มนะคะ อันนี้เราจะตักใส่นี่เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดนะคะ ยำน้ำพริกกุ้งจ่อมรสแซ่บๆเผ็ดร้อนเลยจ้าเดี๋ยวเราจะเอาผักมาจัดจ้า เราแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ใบโหระพาสดๆเลยนะคะ ใบโหระพาสดๆเราจะจะล้างทุกอย่างนะคะสดๆแช่น้ำหมดเลยค่ะ ค่ะแช่น้ำหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำพริกตั้งตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะจัดผักแบบนี้เลยจ้ะ ผักจิ้ม ถั่วไว้ข้างนึง เราใช้ใบโหระพาที่บ้านนะคะ โหระพาบ้าน ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะผักภายในบ้านเรานะคะ เราแช่น้ำก่อนนะคะแช่น้ำแบบสดๆเลยนะคะเนี่ย ล้างก่อนแล้วก็แช่นะคะ เราก็ตัดนะคะเอาที่เราจะ ทานได้นะคะ นี่นะคะเราเอามาตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ผักเขาจะ ไม่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเอไม่ได้ใส่สารเคมีนะคะ ปลูกแบบธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ เราใช้ใบโหระพาเป็นวิตามินหมดเลยนะคะเป็นพวกสมุนไพรนะโหระพาเนี่ย ดีมากเลยนะคะ ค่ะดีมากเลยจ้ะ ได้ย่อมย่อมเลยค่ะหนึ่งจานและ เสร็จค่ะ เราไม่ได้ซื้อมีแต่ว่ากุ้งจ่อมเราก็มาทำยำกุ้งจ่อมนะคะให้อร่อยอร่อยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ยำน้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะรสแซ่บๆเลยค่ะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ